อ่ากลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เงียบหายไปนานพอสมควรนะครับ อ่าวันนี้เราก็จะมา ศึกษาหัวข้อเกี่ยวกับความยาวของส่วนโค้งเนาะ ก็คือบทประยุกต์หนึ่งของเรื่องอินทิกรัลจำกัดเขตนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราจะวัดความยาวของสิ่งที่เป็นเส้นนะ อย่างเช่นเส้นด้ายหรือว่าเส้นลวดหรือว่า หรือว่าความยาวของ สายไฟสายไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะครับ โดยปกติทั่วไปถ้าเรามีเส้นด้ายเราจะวัดความยาวแล้วก็เอาเส้นด้ายมาขึงนะเอาด้ายมาขึงให้มันตึงแล้วก็วัด ในแนวเส้นตรงมันก็ไม่ยากอะไรนะในชีวิตประจำวัน แต่ในว่า ในแง่ของ องค์ความรู้ที่มันจะสูงขึ้นไปนะในด้านฟิสิกส์หรือว่าวิศวะก็แล้วแต่เนี่ย ก็อาจจะไปเจอในลักษณะที่ว่าการวัดความยาวของส่วนโค้งนะที่เกิดจากฟังก์ชันต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน ตรีโกณมิติฟังก์ชันโพลิโนเมียลอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีหลักการยังไงในการวัดความยาวของส่วนโค้ง หรือว่าวัดความยาวของกราฟต่างๆนะครับ ก็คือใช้ไอเดียของอินทิกรัลจำกัดเขตมา มาช่วยประยุกต์ในการหาสูตร แล้วก็ในการคำนวณความยาวของส่วนโค้งนะครับ ส่วนโค้งก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยส่วนโค้งเรียบมันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องไปอย่างเงี้ยเนาะอ่า เขาเรียกว่าเส้นโค้งเรียบนะครับอ่ะเราจะ มีไอเดียในการวัดความยาวอย่างไรก็ เราก็เริ่มนะเริ่มแบ่งตรงโดเมนนะครับ โดเมนนะโดเมนจาก A ถึง B นะครับแล้วก็แบ่งเป็นช่วงย่อยๆนะ ตั้งแต่ จุดแรกก็เป็น เอ็กซ์ ศูนย์นะต่อไปก็เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง ไปเรื่อยๆนะจนถึง xn นะครับแบ่งเป็นช่วงย่อยๆไปไอเดียคล้ายๆกับอินทิกรัลจำกัดเขตหลังจากที่แบ่งแล้วนะก็ส่งไปด้วยฟังก์ชันนะ เอ็กซ์ ศูนย์ ก็ส่งไปด้วย จริงๆมันต้องเป็น f ของ เอ็กซ์ ศูนย์ แต่ว่าเราแทนด้วย พี ศูนย์ แล้วกันนะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง ส่งไปก็เป็น พี หนึ่ง xk ลบหนึ่งส่งไปก็เป็น pk ลบหนึ่งไล่ไปนะ xk ก็ส่งไปเป็น pk นะ หลังจากนั้นเราก็ลากเส้นเชื่อมระหว่างจุดแต่ละจุดตรงนี้ เพราะว่าความยาวในแนวเส้นตรงเราวัดได้ใช่ไหมครับเนี่ย พี ศูนย์ ไป พี หนึ่ง เนี่ยยาวเท่าไหร่ พี หนึ่ง ไล่ไปไล่ไปมันก็เป็น pk ลบหนึ่งไป pk เนี่ย แต่ละตำแหน่งเนี่ยยาวเท่าไหร่ แล้วเราก็จะเอาความยาวของแต่ละเส้นเนี่ยแต่ละเส้นเนี่ยมารวมกันนะมันก็จะประมาณความยาวของเส้นโค้งทั้งหมดได้นะครับไอเดียก็จะประมาณนี้เนาะ ซึ่งความความกว้างของแต่ละช่วงเราก็จะให้เป็น delta xk แบบนี้นะครับ โอเคเนาะหลังจากนั้นเราก็ทำยังไงเราก็หาความยาว ความยาวของแต่ละช่วงเนี่ยนะครับแต่ละช่วงว่าเส้นนี้มาเส้นนี้ยาวเท่าไหร่อ่ะเราจะพิจารณาในช่วงที่ k ก่อนแล้วกันนะครับ ในช่วงที่ k ก็ เราให้เป็นอย่างนี้แล้วกันนะ delta แอล เค นะความยาวตรงนี้ คือ delta แอล เค นะครับช่วงที่ k ก็เป็น delta แอล เค ช่วงอื่นก็เป็น delta L อื่นนะครับ อ่ะสมมติเราจะหาความยาวตรงนี้เราจะทำยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือขนาดของ pk ลบหนึ่งถึง pk ใช่ไหมครับ เราลองดูตรงนี้นะครับว่า ตรงเนี้ยสามเหลี่ยมตรงเนี้ยมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับเนี่ยอยู่ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งถ้าเราจะใช้ความรู้เรื่องสามเหลี่ยมมุมฉาก เราก็จะต้องนึกถึงพีทาโกรัสใช่ไหมครับว่าความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยเท่ากับเท่ากับอะไรเท่ากับ square root ของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกันนะครับ หรือก็คืออะไรนั่นเองนะเขียนตรงนี้ก็ได้เนาะขนาดของ pk นะกับ pk ลบหนึ่งเนี่ยขนาดมันยกกำลังสองเนาะจะเท่ากับอะไรเอ่ยก็จะเท่ากับเนี่ยตรงเนี้ยยกกำลังสองซึ่งตรงนี้คืออะไรนั่นเอง ตรงนี้ก็คือ xk ลบด้วย xk ลบหนึ่งนั่นเอง ซึ่งเราก็จะให้เป็นสัญลักษณ์เป็น delta xk โอเคไหมครับ เป็น delta xk ส่วนความยาวตรงนี้ก็คือส่วนต่างของ y นะก็คือ delta yk นั่นเองนะครับ delta yk โอเคไหมครับ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นมันก็คือ delta xk ยกกำลังสองเนาะทั้งหมดยกกำลังสองก่อนนะครับ แล้วก็บวกด้วย delta yk นะทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ซึ่งตัวนี้นี่เองนะ ตัวนี้ก็คือความยาวตรงนี้นะความยาวตรงนี้ pk ลบหนึ่งถึง pk นะ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่อยากเอากำลังสองเราก็ต้องถอด root ออกไปนะครับ สุดท้ายก็จะกลายเป็นตัวนี้นะ โดยพีทาโกรัสก็จะกลายเป็น delta lk เนี่ยก็คือ root ของ delta xk กำลังสองบวก delta yk กำลังสองหลังจากนั้น อันนี้คือชิ้นเดียวเนาะ อันนี้คือชิ้นเดียว แต่ถ้าเราต้องการทุกชิ้นทุกชิ้นทุกชิ้นเราก็ต้องเอามาทำไมกัน เอามารวมกันใช่ไหมครับ delta lk รวมกันไป รวมกันตั้งแต่ k เท่ากับหนึ่งถึง n เลยนะครับ ซึ่ง L เนี่ยคือความยาวของเส้นโค้งนี้เนาะ ความยาวของเส้นโค้ง แต่ว่าข้างนี้ sum ตัวนี้ก็คือความยาวของเส้นตรงแต่ละช่วงย่อยรวมกันรวมกันรวมกัน ก็จะประมาณค่ากันได้นะ ประมาณค่ากันได้ แต่ถ้าอยากให้มันใกล้เคียงที่สุดเดี๋ยวเราก็ต้อง take limit n วิ่งเข้าสู่ infinity ใช่ไหมครับ แต่ว่าก่อนที่จะถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็มาแปลงตรงนี้ก่อนนะ delta lk เท่ากับตัวนี้เราก็แทนค่าเข้าไป แทนค่าเข้าไปใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเราก็จัดรูปอีกนิดนึง เอา delta xk ยกกำลังสองเนี่ยอ่าคูณข้างบนกับคูณข้างล่างนะ ก็คือคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนนั่นเองนะครับ ของพจน์เนี้ยใส่ delta xk กำลังสองทั้งเศษและส่วนนะครับ คูณเข้าไป หลังจากนั้นมีตัวร่วมแล้วไหมครับ delta xk ทั้งหมดกำลังสองดึงออกไปจาก root พอดึงออกไปจาก root ปุ๊บก็จะกลายเป็นอะไรกำลังสองก็หายไปก็เหลือ delta xk เฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่ง บวกด้วยตัวนี้ยกกำลังสองนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ take limit แล้วนะ limit n วิ่งเข้าสู่ infinity จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ take limit n วิ่งเข้าสู่ infinity ใช่ไหมครับ ก็จะเกิดอะไรขึ้นก็เราก็มักจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วว่า limit n วิ่งเข้าสู่ infinity ของ sum ตัวนี้มันก็คือ integral นั่นเองนะ integral จากช่วงจากซ้ายไปขวา a ถึง b นะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเลขหนึ่งธรรมดาเนาะ ส่วนตัวนี้ delta y หาร delta x ก็จะกลายเป็น dy by dx นะ ทั้งหมดยกกำลังสองตัวนี้ แล้วตัวนี้ delta xk ก็จะเป็น dx นะครับ ซึ่งตัวนี้แหละก็จะเป็นสูตรให้เราใช้ในการคำนวณหาความยาวของส่วนโค้งได้นะครับ อ่า สูตรเป็นยังไงก็ก็เวลาจะใช้งานก็ต้องจำเนาะว่าความยาวส่วนโค้งตรงเนี้ยตั้งแต่ a ถึง b นะ ก็คือต้องมี root แล้วนะ root ของ หนึ่ง บวกด้วยตัวนี้นะครับ dy by dx ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ integrate เทียบ dx อีกทีหนึ่งนะครับ สิ่งที่ต้องต้องจำก็คือตรงนี้ root root อะไรนะ root อะไร แน่นอนมี diff ยกกำลังสองบวกหนึ่งนะ แค่นั้นเองนะ root อนุพันธ์กำลังสองแล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวแปรต้นคือตัวแปร x นะครับ แต่ถ้าในลักษณะเดียวกันนะ ถ้าตัวแปรต้นเป็นตัวแปร y บ้างนะครับ แล้วก็คือ x เป็นฟังก์ชันของ y บ้างนะครับ แล้วก็ถ้าว่าไปแล้วรูปก็จะประมาณนี้เนาะ รูปประมาณนี้นะ ประมาณว่าเออฟังก์ชันเป็นอย่างนี้เนาะ อ่า แล้วก็ตั้งแต่อะไร ตั้งแต่ c จนถึงจนถึง d แบบนี้นะครับ ความยาวส่วนโค้งเนี้ย อันนี้ x เป็นฟังก์ชันของ y นะ gy นะครับ ความยาวของส่วนโค้งนี้ก็คือ L ตัวนี้ อินทิกรัลจากอะไร จาก c ถึง d นะครับ root อนุพันธ์กำลังสองบวกหนึ่งแล้วก็ dy เห็นไหมครับ dy เพราะ y เป็นตัวแปรต้นนะครับ dy ตรงนี้ก็ต้องเป็น diff อนุพันธ์ dx by dy แล้วไม่ใช่ dy by dx นะ ก็คือเปลี่ยนบทบาทระหว่าง x กับ y นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็น่าจะชินแล้วนะครับ เพราะว่าเราเคยเจอมาลักษณะนี้ละ อ่ะ ต่อไปเราลองมาดูนะครับ ตัวอย่างนะ ตัวอย่างก็ประมาณนี้เลยนะครับ จงหาความยาวของส่วนโค้งเนี่ย ฟังก์ชันเป็นอย่างเงี้ย จาก x เท่ากับหนึ่งถึง x เท่ากับแปดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะคือเน้นการจำสูตรแล้วก็ integrate แต่ว่าตรง integrate นี่อาจจะต้องระวังนิดนึงว่า integrate ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในรูปของ root นะ อยู่ในรูปของ root ถ้าเราจัดรูปไม่สามารถจะเอา root ออกได้เนี่ย มันจะต้องใช้เทคนิค integrate ที่เปลี่ยนเป็นฟังก์ชันตรีโกณเนี่ย ซึ่งก็จะมีความลำบากอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเราถอด root ตรงนี้ออกไปได้เนี่ย เราก็จะไม่ต้อง integrate โดยใช้เทคนิคนั้นนะ ซึ่งขึ้นอยู่กับโจทย์ว่ามันจะถอด root ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูนะว่าจะถอด root ได้ไหมครับ ตรงนี้ก็ L เลยนะ L เท่ากับอะไร เห็นไหมครับ มาถึงก็จำสูตรเลยนะ แน่นอนก็จะเป็น integral เนาะ integral อะไรล่ะ จากไหน จากหนึ่งถึงแปดนะครับหนึ่งถึงแปด ตัวนี้เนาะ แน่นอนต้องมี root นะ สูตรของเราต้องมี root นะ ความยาวส่วนโค้งนะครับ เราก็ต้องมาดูนะ ว่าตัวเนี้ย y เป็นฟังก์ชันของ x ก็ต้องหา dy by dx ตรงนี้ ซึ่งแน่นอนก็จะคือหนึ่งนะหนึ่งบวกด้วย dy by dx ใช่ไหมครับ ยกกำลังสองใช่ไหมครับ ตรงข้างนอกข้างนอกนี่ก็จะเป็นอินทิเกรตเทียบกับ dx แบบนี้นะ นี่ก็คือสูตรละนะครับ แต่ว่าเราจะหา dy by dx มาแทนได้จากตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง diff ตรงนี้ก่อนนะอ่ะมาคิดตรงนี้ก็ได้นะครับ คิดตรงนี้นะอ่าก็จะเป็นอะไรอ่า dy by dx ใช่ไหมครับ ตัวนี้ทำไง ก็ใช้กฎลูกโซ่ไป ถีบสามลงไปนะสามส่วนสองใช่ไหมครับสามส่วนสองแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสี่ลบ x กำลังสองส่วนสามนะครับ ทั้งหมดยกกำลังอะไรเนี่ยสามส่วนสองลบสองส่วนสองก็จะเหลือเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับ นี่ ยังไม่จบเห็นไหมต้อง diff ข้างในอีกทีหนึ่งนะ diff ข้างในเนี้ย diff ไส้ข้างใน diff สี่ได้ศูนย์ diff ตัวนี้ก็จะเป็นจะเป็นเท่าไหร่อ่ะคูณเข้าไปอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ คูณเข้าไปก็เป็นลบสองส่วนสาม x อะไรนะลบนะครับลบสองส่วนสาม x ยกกำลังอะไรทีนี้ x ยกกำลังลบสามส่วนสามใช่ไหมครับ ก็เหลือลบหนึ่งส่วนสามนะ <laughs> ไม่พอนะครับ ไม่พออ่ะไม่เป็นไร ตรงตรงนี้ออกก่อนนะ ออกก่อนนะครับ ก็จะเป็นคูณกับลบสองส่วนสาม x ยกกำลังลบเศษหนึ่งส่วนสามเนาะแบบนี้นะครับอ่ะสุดท้ายได้เลยนะครับ เห็นไหมครับสามส่วนสองกับสองส่วนสามก็ตัดกันไปเนาะตัดกันไปก็จะเหลือลบข้างหน้านะลบสี่ลบ x กำลังสองส่วนสามเนาะอ่าทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะแล้วตัวนี้ x กำลังลบหนึ่งส่วนสามแล้วก็เอาไปไว้ข้างล่างนะก็จะกลายเป็น x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสามใช่ไหมครับนะตัวนี้พอ diff ได้แล้วปุ๊บก็เอามาแทนตัวนี้นะมาแทนตรงนี้เข้าไป เท่ากับอินทิกรัลจากหนึ่งถึงแปดนะครับอ่า root อะไรทีนี้นะครับหนึ่งบวกด้วยตัวนี้ยกกำลังสองเนาะแทนค่าเข้าไปเลยเนี่ยลบตัวนี้สี่ลบ x กำลังสองส่วนสามเนาะอ่าทั้งหมดยกกำลังอ่าเศษหนึ่งส่วนสองก่อนนะครับ ตัวนี้นะอ่าเข้าไปหารด้วยเลยหารด้วย x กำลังเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ ทั้งหมดยกกำลังสองก่อนแล้วก็ dx ข้างนอกโอเคไหมครับอ่ะต่อจากนั้นใส่เข้าไป คือเราต้องพยายามจัดข้างในเนี้ยให้อยู่ในรูปยกกำลังสองให้ได้ ทั้งหมดยกกำลังสองเพื่อจะได้ถอดรูทนะครับ ซึ่งตัวนี้มันติดหนึ่งอยู่นะครับ ถ้ามันมีเฉพาะวงเล็บนี้ยกกำลังสองก็ถอดรูทได้เลย แต่มันติดหนึ่งตรงนี้คือตัวสำคัญเลยนะครับหนึ่งถึงแปดเนาะอ่ะ รูทอะไรทีนี้ ก็ไม่มีอะไรมากเราก็กระจายกำลังสองเข้ามาก่อน เดี๋ยวเราก็จัดรูปใหม่อ่ะหนึ่งบวกด้วย ตัวนี้กระจายกำลังสองเข้ามาจากลบก็กลายเป็นบวกแล้วนะครับ ก็บวกด้วยตัวนี้เนาะเป็นบวกนะ ตัวนี้กระจายกำลังสองเข้ามาเศษหนึ่งสองตัดกับสองก็หายไปนะ สุดท้ายข้างบนก็จะเป็นสี่ x กำลังสองส่วนสามแบบนี้เนาะ อ่ะส่วนข้างล่างบ้างนะครับ ข้างล่างก็กระจายสองเข้าไป ก็จะเป็น x กำลังสองส่วนสามนะครับ x กำลังสองส่วนสามละอ่ะแบบนี้เข้าไป dx นะครับ อ่ะยังตัดไม่ได้นะ ตัดไม่ได้ก็อ่ะหาคอรนอตัวนี้ทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมครับหนึ่งถึงแปดนะครับ integral อ่ะก็จะเป็น x กำลังสองส่วนสามแล้วเนาะบวกกับสี่ลบ x กำลังสองส่วนสามนะครับหาร x กำลังสองส่วนสามนะครับโอเคไหม dx เออเริ่มเห็นเริ่มเห็นอะไรบางอย่างแล้วเห็นไหมครับตัดกันแล้วปึ้งปึ้งเข้าไปนะเท่ากับอะไรเอ่ยอ่ะ integral หนึ่งจนถึงแปดตัวนี้ตัดกันได้นะตัดกันได้ปึ๊บเพราะฉะนั้นตัวเศษเหลือสี่นะเหลือสี่ถอดรูทออกได้เลยนะตัวเศษตัวเศษก็ถอดรูทออกไปก็จะกลายเป็นกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นสองเนาะกลายเป็นสองนะครับแล้วก็รูททั้งหมดนะรูททั้งหมดเศษหนึ่งส่วน x กำลังอะไร x กำลังสองส่วนสามนั่นเองนะเห็นไหมครับสี่ดึงออกไปละ dx จริงๆตัวนี้ก็รวมได้นะครับกระจายรูทเข้าไปนะครับก็จะกลายเป็นจากหนึ่งถึงแปดเนาะอันนี้ก็จะเป็นสองตัวนี้ก็จะเป็นอ่าอะไรอะ x กำลังสองส่วนสามเนาะกระจายรูทเข้ามาทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองเศษหนึ่งส่วนสองก็ตัดกับสองตัวนี้ก็จะเหลือ x กำลังเศษหนึ่งส่วนสามซึ่ง x กำลังเศษหนึ่งส่วนสามข้างล่างเอาไปไว้ข้างบนก็จะกลายเป็น x กำลังลบเศษหนึ่งส่วนสามเห็นไหมครับอย่างนี้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้อ่ะต่อจากนั้น integrate ได้แล้วเนาะ integrate ไม่ยากแล้วอ่ะสองดึงออกไปไว้ข้างหน้านะแล้วก็ x กำลังลบหนึ่งส่วนสาม integrate ไปก็จะเป็นบวกด้วยสามส่วนสามเนาะก็จะกลายเป็น x กำลังสองส่วนสามใช่ไหมครับแล้วก็หารด้วยสองส่วนสามนั่นก็คือคูณด้วยสามส่วนสองนั่นเองนะครับตั้งแต่หนึ่งจนถึงแปดโอเคเนาะอ่ะตัดกันตัดตัวนี้นะครับตัวนี้ตัดกันไปสุดท้ายก็เหลือสามเท่าของตัวนี้เอาแปดเข้าไปแทนกับเอาหนึ่งเข้าไปแทนก็จะกลายเป็นก็จะกลายเป็นสามวงเล็บอ่ะแปดยกกำลังสองส่วนสามเนาะแล้วก็ลบด้วยหนึ่งยกกำลังสองสามก็คือหนึ่งนั่นเอง โอเคนะครับแปดนี่คือสองยกกำลังสาม สองยกกำลังสามตัดกับสามตัวนี้นะก็จะกลายเป็นสองยกกำลังสอง สองกำลังสองเป็นสี่อ่ะก็จะกลายเป็นสามวงเล็บสี่ลบหนึ่งนะ เท่ากับสาม สามเป็นเก้านั่นเองนะครับข้อนี้ก็เลยตอบเก้านะครับ โอเคเนาะเห็นไหมครับเทคนิคตรงนี้นะเทคนิคตรงที่เราจะถอดรูทได้ไม่ได้อย่างไรเนี่ย ก็จะมีอยู่นะ อ่ะสำหรับตัวอย่างต่อไปนะครับ ก็อีกแนวหนึ่งบ้างนะครับ แนวที่เป็น y เป็นตัวแปรต้น x เป็นตัวแปรตามนะครับจาก y เท่ากับหนึ่งส่วนสองถึง y เท่ากับสองนะครับ อันดับแรกเลยนะ จริงๆแล้วเราต้องใส่สูตรเลย L เท่ากับ integral อะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าในตัวนั้นมันจะต้องมีการหา dx by dy ใช่ไหมครับในนั้นนะในสูตรนะครับแล้วก็หาก่อนเลยก็ได้นะครับ dx by dy เท่าไหร่ก็ diff ไปนะครับ diff ไปก็ถีบสามลงไปนะ สามส่วนหกอ่า y ก็ยกกำลัง สองนะครับตัวนี้บ้าง ตัวนี้เราจะ diff ได้ก็ต้องเอา y ขึ้นไปข้างบนนะครับก็บวกด้วยเศษอ่าอันนี้มัน diff ไปแล้วเนาะ diff ไปแล้วอ่ะเรามาแยกคิดก็ได้นะครับ เศษหนึ่งส่วนสอง y ยกกำลังลบหนึ่งใช่ไหมครับ y ยกกำลังลบหนึ่ง diff ไป diff ไปมันก็จะได้เป็น ลบเศษหนึ่งส่วนสอง y ยกกำลังอะไรนั่นเอง y ยกกำลังลบสอง โอเคไหมครับ y ยกกำลังลบสองเอาลบสองไปไว้ล่างก็จะกลายเป็น y กำลังสองข้างล่างก็จะกลายเป็น อ่ะลบ เศษหนึ่งส่วนสอง y ยกกำลังสอง โอเคเนาะอย่างนี้น่าจะโอเคกว่านะครับ อ่ะสุดท้ายก็ตัดกันนะสามตัดหกก็จะเป็น y กำลังสองส่วนสองลบเศษหนึ่งส่วนสอง y ยกกำลังสอง อ่ะน่าจะโอเคแล้วประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น L ของเราก็จะเท่ากับอะไร integral นะ integral ตั้งแต่นี่ถึงนี่นะ หนึ่งส่วนสองถึงสองนะ root นะ root อย่าลืมนะครับแล้วก็หนึ่งอย่าลืมนะบวกด้วยบวกด้วย diff ยกกำลังสองนะ diff คืออะไร dx by dy อ่ะเขียนก่อนก็ได้นะครับ dx by dy ยกกำลังสองนะครับแล้วก็ d อะไร integral เทียบ y นั่นเองนะครับ y เป็นตัวแปรต้นนะ อ่ะสุดท้ายแทนเข้าไปต่อนะ หนึ่งส่วนสองนะ ถึงสองนะครับ อ่ะ integral ตัวนี้ แทนค่าตัวนี้เข้าไปอ่ะหนึ่งบวกด้วย ตัวนี้นะ ปึ้งนะ y กำลังสองส่วนสอง ลบเศษหนึ่งส่วนสอง y นะครับกำลังสอง โอเคเนาะทั้งหมดยกกำลังสองอีกทีนึง แล้วก็ dy นะครับ อ่ะทำไงต่อนะครับ ก็กระจายกำลังสองตัวนี้เข้าไปกำลังสองสมบูรณ์นะกระจายไม่ใช่กระจายทีละพจน์นะมันต้องเป็นกำลังสองสมบูรณ์เนาะ ก็จะกลายเป็น เศษหนึ่งส่วนสอง ถึงสองนะครับ ตัวนี้กำลังสองสมบูรณ์ได้อะไรนะครับหนึ่งบวกด้วยอ่ะเริ่มเริ่มดูเนาะ อ่ะกำลังสองสมบูรณ์ก็คือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสองนะครับ เอ่อแต่ว่าตรงนี้นะตรงนี้เราสามารถจะดึงเศษหนึ่งสองออกก่อนก็ได้นะครับเศษหนึ่งสองยกกำลังสองเข้าไปก็จะเป็น เศษหนึ่งส่วนสี่ เนาะอ่าอันนี้ก่อนก็ได้ หรือว่าจะทำแบบเมื่อกี้เลยก็ได้นะครับกำลังสองสมบูรณ์ตั้งแต่ทีแรกเลยก็ได้ อ่ะแล้วก็วงเล็บตัวนี้ก่อนนะครับ y ยกกำลังสองลบเศษหนึ่งส่วน y กำลังสองยกกำลังสอง dy เนาะจะทำยังไงก็ได้นะครับ อ่ะ ถึงสองนะ integral หนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วนสี่เนาะตัวนี้นะครับ ตัวนี้กำลังสองสมบูรณ์ตรงนี้เลยนะครับ หน้ากำลังสองเป็น y ยกกำลังสองทั้งหมดกำลังสองก็เป็น y กำลังสี่ โอเคไหมครับ ลบ สองหน้าหลังนะ สองหน้าหลังบังเอิญ เอ่อหน้ากับหลังเนี่ยมันตัดกันได้นะ สองแล้วก็อ่ะ y ยกกำลังสองนะ แล้วก็หลังก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วน y ยกกำลังสอง เห็นไหมครับมันจะตัดกันได้เราไม่ต้องเขียนก็ได้นะเราเขียนเป็นลบสองตัวเดียวก็ได้ แต่ตัวนี้ก็เขียนไว้ก่อนนะบวกหลังกำลังสองก็จะเป็น เศษหนึ่งส่วน y ยกกำลังสี่นั่นเองนะครับ dy เห็นไหมครับไอเดียของเราก็คือพยายามนะพยายามทำรูทให้มันออกไปให้ได้ ถ้ามันไม่ออกไปเราก็คงจำเป็นจะต้องใช้เทคนิคการอินทิเกรตโดยฟังก์ชันตรีโกณนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะลำบากอ่ะ ถึงตรงนี้แล้วตรงนี้เราเมื่อกี้เรามองว่ามันจะตัดกันเนาะจะตัดกันตึ้งๆอ่ะเดี๋ยวเราลองดูต่อนะครับ อ่าเศษหนึ่งส่วนสองจนถึงสองเนาะ อินทิกรัลตัวนี้ ทำยังไงนะก็จะเป็น ตัวนี้ ทำตัวส่วนให้มันเท่ากันนะก็จะเป็นสี่ส่วนสี่อ่ะก็จะเป็นสี่ บวกด้วยตัวนี้เนาะ บวกด้วยตัวนี้ตัวส่วนยาวเลยตัวส่วนเป็นตัวเป็นสี่โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น y กำลังสี่ ลบสองนะลบสองแล้วก็บวกด้วยตัวนี้ เศษหนึ่งส่วน y กำลังสี่นั่นเองนะเศษหนึ่งส่วน y ยกกำลังสี่ อ่า dy นะครับ แล้วเห็นไหมครับ แล้วพอตัวส่วนเท่ากับสี่ปุ๊บสี่ตัวนี้กับสองตัวนี้ตัดกันได้อีกนะครับก็จะกลายเป็น เท่ากับตัวนี้เนาะ เศษหนึ่งส่วนสองถึงสองนะครับ อินทิกรัลตัวนี้นะครับ สี่เจอกับตรงนี้ก็จะเป็น สองนะครับเป็นบวกสองนะครับจะเป็น y กำลังสี่ แล้วก็บวกด้วยเศษหนึ่งส่วน y ยกกำลังสี่ตัวนี้แล้วหารทั้งหมดด้วย ด้วยสี่อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้รูทยาวเลยนะครับ dy โอเค ถึงตัวนี้ปุ๊บ จะสังเกตว่า เอ๊ะ มันคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะ เห็นไหมครับเนี่ย y กำลังสี่ลบสองบวกเศษหนึ่งส่วน y กำลังสี่ แต่นี้เป็นเป็นบวกสองละ เพราะฉะนั้นถ้าเรากลับจับรูปใหม่ จับรูปใหม่ให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ มันก็จะกลายมาเป็นตัวนี้ แต่ว่าเครื่องหมายมันเป็นบวกแล้วทีนี้ ใช่ไหมครับ จะกลายเป็นเครื่องหมายบวกตัวนี้ จะเป็น y กำลังสองบวกเศษหนึ่งส่วน y กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองเพื่ออะไรนะ เพื่อกำลังสองตัวนี้จะได้ตัดกับรูทให้มันหายไปนะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายตัวนี้ก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะ ถึงสองนะ อ่ะ รูทตัวข้างล่างกำลังสี่นะครับ ข้างบนก็จะกลายเป็น y กำลังสองบวกอะไรครับ บวกเศษหนึ่งส่วน y ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลัง ทั้งหมดยกกำลังสองเห็นไหมครับ dy เนี่ยเราต้องการทั้งหมดยกกำลังสองเพื่อให้มันตัดกับรูทส่วนสี่นี่ก็ดึงออกได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองข้างหน้านะเศษหนึ่งส่วนสอง อินทิกรัลอะไรทีนี้ อินทิกรัลกำลังสองเจอรูทหายไปละก็จะเป็น y กำลังสองบวกเศษหนึ่งส่วน y กำลังสอง dy นะครับอ่าชีวิตง่ายขึ้นแล้วทีนี้นะอ่ะต่อไปก็อินทิเกรตง่ายๆแล้วนะเพราะมันไม่มีรูทแล้วนะครับเศษหนึ่งส่วนสองอินทิกรัลหนึ่งส่วนสองจนถึงสองนะครับอันนี้จะเป็นเอ่อขอโทษทีนะ <laughs> ตัวนี้ตัวนี้ต้องต้องไม่มีแล้วนะต้องไม่มีแล้วอ่าไม่มีแล้วก็จะเป็น y กำลังสามส่วนสามนะครับเอ่อบวกด้วยนะบวกด้วย ตัวนี้เวลาเราจะอินทิเกรตเราก็ต้องทำเป็น y กำลังลบสองข้างบนก่อนนะครับ กลายไปเป็น y กำลังลบสองเนาะอินทิเกรตก็จะเป็น y กำลังลบหนึ่งส่วนด้วยลบหนึ่งนั่นเองใช่ไหมครับ นั่นก็คือลบเศษหนึ่งส่วน y นั่นเองเห็นไหมครับ y กำลังลบหนึ่งส่วนลบหนึ่งก็คือลบเศษหนึ่งส่วน y อ่ะตั้งแต่อะไรตั้งแต่เศษหนึ่งส่วนสองจนถึงสองเนาะตั้งแต่ตัวนี้นะครับอ่ะเราก็แทนค่าเข้าไปนะเศษหนึ่งส่วนสองอยู่ข้างหน้าเนาะใส่เข้าไปเอาสองใส่เข้าไปก็จะเป็นแปดส่วนสามเนาะแล้วก็ลบด้วยอะไรลบด้วยตัวนี้ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองแทนตัวนี้ก็กลายเป็นสองลบสองนะครับถูกไหม <laughs> แปดส่วนสามลบสองอ่าโอเคอ่ะแล้วก็ลบนะครับลบอะไรต่อ เออไม่ใช่ไม่ใช่สินะ ตัวนี้ก็จะเป็น แปดส่วนสามก่อน แล้วก็ลบเศษหนึ่งส่วนสองอ่ะลบเศษหนึ่งส่วนสองตัวนี้ เศษหนึ่งส่วนสองเนาะ แล้วก็ต่อจากนั้นนี่ตัวนี้ ก็จะกลายเป็น เศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสามก็จะเป็น เศษหนึ่งส่วนแปดนะเศษหนึ่งส่วนแปดเจอเศษหนึ่งส่วนสามก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนยี่สิบสี่นะเศษหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ โอเคเนาะอ่ะ แล้วก็ลบอะไรอีก ลบอันนี้ลบสองแล้วเพราะว่ามันเป็นลบหนึ่งส่วน y เศษหนึ่งสองแทนเข้าไปก็เป็น ลบด้วยสอง โอเคนะครับตัวนี้แทนค่าเข้าไปนะครับ อ่ะสุดท้ายตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรต่อ จริงๆพวกนี้เราคิดคำนวณได้นะถ้าไม่มีการผิดพลาดอะไรเราก็ถูกไม่มีปัญหานะอันนี้มันเป็นบวกลบเศษส่วนธรรมดาง่ายๆไม่มีอะไรแต่ก็มีการผิดพลาดกันได้ก็ต้องใจเย็นนะครับอ่ะตัวนี้ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนก็จะเป็นหกเนาะ หกนะครับก็จะเป็น แปด สอง สิบหกอ่ะตัวนี้ก็ลบสามเข้าไปนะครับ เป็นวงเล็บหน้าก่อนนะครับแล้วก็ลบตัวนี้นะ อันนี้ ยี่สิบสี่ทำส่วนให้เป็นยี่สิบสี่เนาะ ยี่สิบสี่อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งลบ ยี่สิบสี่คูณสองก็จะเป็นสี่สิบแปดตัวนี้เข้าไปนะครับ อ่ะได้เท่าไหร่ทีนี้เศษหนึ่งส่วนสอง ไล่เข้าไปนะอันนี้เป็นสิบสามส่วนหกนะครับ อ่ะ บวกเนาะตัวนี้ต้องเป็นบวกละนะครับก็จะเป็น สี่สิบเจ็ดนะ สี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่นะครับ อ่ะตัวนี้ได้อะไรต่อว่ากันไปเนาะ เศษหนึ่งส่วนสองอ่ะ หก สี่ ยี่สิบสี่เอาสี่เข้าไปคูณนะครับก็จะเป็นยี่สิบสี่นะ สี่คูณตัวนี้นะ สามสิบสอง สี่ สามสิบสองทดหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ห้าสิบสองนะครับ โอเคเนาะอ่ะแล้วก็บวกด้วย สี่สิบเจ็ดนะครับ สุดท้ายหรือยังนะครับเศษหนึ่งส่วนสองอ่ะ ก็จะเป็น เก้าสิบเก้าเนาะเก้าสิบเก้าส่วนด้วยยี่สิบสี่ตัดกันได้อะไรบ้างนะ ตัดกันอันนี้สามนะสาม แปดเอาสามไปตัดบนก็จะเป็นสามสิบสามนะครับ อันนี้เหลือสามตัดกับบนไปแล้วเหลือแปดคูณกับสอง แปด สอง สิบหกนะครับเพราะฉะนั้นตอบสามสิบสามส่วนสิบหก โอเคเนาะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ